แต่ มาแล้วจ้าลุงมอพาเที่ยวนะจ้าวันนี้มาบุกที่สวน มะม่วงหาวมะนาวโห่ของลุงศิรินะจ๊ะหรือที่เรียกกันว่ายาอายุวัฒนะหลายๆคนเนี่ยจะรู้กิตติศัพท์ของมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยว่าเขาเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มันเป็น เขาเรียก เป็นสมุนไพรอัศจรรย์อัศจรรย์ขนาดไหนนั้นผมคงบอกด้วยตัวเองไม่ได้ถ้าเกิดอยากรู้เดี๋ยวตามผมมาเรื่อยแต่ตอนนี้ผมอยู่หน้าฟาร์มของเขาแล้วนะครับซึ่งมีมะม่วงหาวมะนาวโห่เต็มไปหมดเลยไปดูข้างในว่าผมจะไปเดินดูข้างในแล้วผมจะได้ไปตัดเอาอะไรมาใช้บ้างและมันจะเป็นยังไงตามกันมาเลยจ้า มาแล้วจ้าตอนนี้เราได้ตะกร้ากันแล้วนะจ้าเขาบอกว่า สวนมะม่วงโห่ของลุงศิริเนี่ยการตัดของเขาเนี่ยนะเขาบอกว่า ปกติคนทั่วไปเนี่ย จะได้เห็นแบบนี้ใช่ไหม เห็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วจะตัดเขาบอกว่าถ้าเกิดให้ดีจริงๆเนี่ยจะต้องเอาลูกสีดำๆซึ่งลูกสีดำๆเขาจะมีรสชาติที่ ฝาดน้อยหน่อย ผมก็เห็นละ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเขาบอกว่าฝาดน้อยหน่อย เชื่อหน่อยเชื่อ ฝาดแล้วก็เปรี้ยวน้อยหน่อย ผมว่า มันก็ยังเปรี้ยวอยู่แหละ แต่มันแบบว่า ตื่นตาตื่นใจเลยอ่ะงั้นเราไปดูกันวิธีไม่ใช่ผมก็จะไปเดินชมกันแล้วกันผมก็จะหาตรงไหนดำๆแล้วก็จะตัด เข้ามาข้างในตามมาตามมาตามมา โอ้โหเขาบอกว่าเนื้อที่สวนเนี่ยนะครับ ของลุงศิริซึ่งปลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยนะครับเรียกว่าเต็มพื้นที่เลยแล้วคือ120กว่าไร่ เบาๆนี่ เขาบอกว่าถ้าเกิดจะใช้นี่ต้องอย่างนี้ดำๆแต่จริงๆแล้วส่วนมากแล้วนะบางคนเขาก็จะแบบว่าเอาแบบนี้ไปเพราะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากเขามีสวนปลูกนี้เนี่ยเขาเอาผลไม้เอาผลิตผลของเขาทั้งหมดเนี่ยไปแปรรูปนะจ๊ะไปแปรรูปเป็นอะไรโอ้โหเยอะมากแต่ตอนนี้เดินชมสวนก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขามีวิธีการแปรรูปอะไรยังไงบ้างแต่ตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะ คือ เดินไปทางไหนเนี่ยมันเต็มแบบต้นนี้เนี่ย แล้วมันจะไปถึงไหนเนี่ยเดินตามมาเดินตามมา ได้ข่าวว่าตากล้องผมสะดุดอะไรเหรอฮะ เมาส์นิดนึงเลยนะ คือทำมะม่วงหาวมะนาวโหดปลูกสวนมะม่วงหาวมะนาวโหดเนี่ย แล้วแบบว่า โหกิจการดี ขายได้ดีแบบว่า ถ้าขายทั้งผลสดแล้วก็ขายทั้งผลแปรรูปเนี่ย กำไรเป็นล้านล้านนะจ๊ะขอบอก ทำยังไงอยากรู้ยังไง เดี๋ยวต้องไปคุยกับเจ้าของเขา ซึ่งวันนี้เราจะได้คุยกับลุงศิริหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าที่แน่ๆเขามีทายาทหน้าตาดีด้วย ถ้าเกิดว่าใครกำลังแบบว่าสนใจอะไรเงี้ย มาสวนบ่อยๆแล้วได้ไปเจอทายาทเขาแล้วคุณจะรู้ว่าเขาเป็นคนน่ารักคนหนึ่งทีเดียวเชียวนะจ๊ะแต่ตอนนี้เนี่ยขอเป็นว่าไปซับเหงื่อก่อน แล้วก็เนื่องจากว่าใส่แมสด้วยทำกิจกรรมด้วย อาการเหนื่อยหอบก็จะเกิดขึ้น ฉะนั้นตอนนี้ขอไปพักก่อนแล้วเดี๋ยว เราจะเอาไปดูว่าผลผลิตที่เราได้มาหรือว่าที่เขาเก็บไปเนี่ยเขาไปแปรรูปอะไรบ้างนะ ตอนนี้ขอพักหายใจแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลุงมอมาเจอกันใหม่จ้ะ